สวัสดีครับ เทสนะครับ เอ เค เอ เทสครับ ก็ที่มาสมัครวันนี้เพราะว่าหมูขึ้นราคาครับ แล้วก็ไม่มีตังค์ไปซื้อไก่มาเลี้ยงด้วย ก็เลยหวังว่าถ้าชนะก็จะเอาเงินไปซื้อหมูซื้อไก่ครับ
ต้อนรับนะครับ เทสคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ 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 ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เจ็ดวันที่ประกาศผลมา ผมก็จะบอกทุกคนว่า พี่วันนี้ผมจะมาแข่งยืนเดี่ยวนะคำถามเดียวที่ตีกลับมาทุกคนนะ ไปแข่งยืนคนเดียวเหรอวะว่ายืนเดี่ยวยืนเดี่ยวรายการเขาออกจะดังเนอะไหม YouTube คนติดตามนั่นเท่าไหร่ Tiktok คนติดตามเป็นล้าน นี่เอาผมมาอีกนะ เนี่ยผมต้องตอบคำถามอย่างเงี้ยบ่อยมาก มันคืออะไร มันคือไปยืนคนเดียวยืนนานสุดแล้วชนะเหรอ ผมบอกไม่ใช่ มันคือการไปแข่ง standupcomedy ตอบคำถามอย่างนี้บ่อยมาก ตอบบ่อยมาก เสร็จปุ๊บ ทีนี้ วันนี้เนี่ยมันก็จะมีมุกเปิดด้วย มันจะมีมุกเปิด ผมเขียนมาเลยเป็นอาทิตย์ เพื่อจะมาเล่นวันนี้ เมื่อวาน test มุก โทรไปหาอาจารย์โนะฮัลโหลครับพี่โนะเออเออว่าไงว่าไงว่าไงเทสว่าไงเออมีมุกอยากอยากจะมาโจ๊ะด้วยนะครับพอดีว่าแบบไม่มั่นใจว่าจะเล่นถูกหรือเปล่าเอาว่ามาเลยว่ามาเลย ผมเล่าตั้งแต่การปูชงตบเล่าจนจบเอาละครับ และวันนี้เราอยู่ในไลฟ์สดของยืนเดี่ยวนะครับ และตบมือต้อนรับน้องเทสด้วยครับ ผมโทรไปตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเริ่มไลฟ์สดกันอะแล้วมุกผมที่ผมเล่าไปแล้วไลฟ์สดไปแล้ว คนดูร้อยคน วันนี้มาเปล่าๆเลย ตาใสๆเลย ไม่มีมุกเล่า เสร็จปุ๊บ พอมาถึง พอมาถึงคนแรกพี่เอเล่าเรื่อง TikTok โอ้ตากูใสอีกแล้ว เรื่องเดียวกูปะเนี่ย โอ้โห วันนี้เรียกว่าแบบใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเลย โอเค ผมจะเริ่มละ ก่อนอื่นผมขอถามที่นี่หน่อยครับว่ามีใครที่ไม่รู้จักแอป TikTok ไหมฮะ ตอบได้นะครับ มีไหมฮะ ไม่มีนะฮะ มีใครไม่โหลดไปในมือถือไหมฮะ โอเค มีประมาณ สองสาม คนนะครับ คือผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปโหลด TikTok มาใช้ เพราะว่าผมอะไปหัดเล่นสเก็ต ผมก็จะไปเล่นแบบลานพวกปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยที่เขาเปิดให้เล่นตอนคืน แล้วก็ไปเจอรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อไอตี ผมก็เล่นฝึกเล่นอยู่ท่าพื้นฐานเลย ollie โดดไม่ได้สักที ไอตีก็เป็นเด็กที่ชอบมานั่งเล่นลานสเก็ต มีสเก็ตตัวหนึ่งเดินมานั่งนั่ง เฮ้ยพี่เกือบได้แล้ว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 แม่งนั่งอยู่เงี้ยตั้งแต่ผมมาจนผมกลับอะแล้วผมว่าโอ้ยเฮียแม่งไม่ได้สักทีว่ะ พี่ลองไปดูคลิปในนี่ไหม TikTok ไหมมันสั้นนะพี่ไม่มีโฆษณาด้วยฝึกง่ายๆเดี๋ยวก็เป็นแล้ว แต่ภาพที่ผมเห็นคือไอตีอะมากับสเก็ตใช่ไหมข้างๆมีแก้วอันหนึ่งกับขวดน้ำกระท่อม เล่นเลยพี่เล่นเลยพี่ไม่เคยเห็นแม่งเล่นเลย แม่งกินแต่กระท่อมแม่งกินแต่กระท่อมจริง ถึงเวลาแม่งก็กลับบ้าน พออีกวันนึงแม่งก็มาใหม่กับขวดกระท่อม เล่นเลยเพ่เล่นเลยเพ่เออดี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  ไม่เข้าใจคนประเภทนี้มาก ได้คำแนะนำจากมันมาผมก็เลยกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บน่าสนใจ TikTok ปกติเห็นแต่เขาเต้นเจนนุ่นโบไงไม่คิดว่าเขาจะมีเล่นสเก็ตด้วย โหลดเข้ามาโหลดเข้ามาเปิดแอปเข้าไป TikTok พร้อมเสิร์ฟคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเข้าไปในแอปคุณไม่ต้อง search ค้นหาอะไรเลยคลิปแรกเด้งขึ้นมาเลยปึ๊ก ไม่เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ด ไม่เกี่ยวกับแฟชั่นไม่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ใดๆทั้งสิ้น เปิดมาถึงมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อนั่งอยู่ในสวน ถือกล้องเซลฟี่ความชัดระดับแบบเอา slate ถุยใส่มือ แล้วก็ไปละเลงใส่หน้าจอ แม่งมัวมากมัวมาก ถือกล้องนี้ แล้วแกก็จะพูดทักทายก่อนเลย สวัสดีนะครับวัยรุ่นลิ้นแข็งคนใต้แน่นอน สำเนียงทองแดงอย่างนี้คนใต้แน่นอน ไปกันต่อพี่แกไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าคอนเทนต์เลย พระอาทิตย์ยังต้องคู่กับดวงตะวันฮะ พระอาทิตย์กับดวงตะวันแม่งอันเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ จังหวะแบบว่าเฮ้ยกำลังสับสนอยู่ว่ามันคืออะไรพี่แกแทงสวนมาเลยพระจันทร์ยังต้องมีแสงอยู่ใต้ฟ้าบนดินถ้ายังไม่หมดแรงก็ยังต้องสู้ต่อไปเพื่อคนที่เรารักฝากไว้คิดนะครับ เอาจริงปะไม่ต้องฝากกูก็คิด อะไรพระอาทิตย์คู่กับดวงตะวันคืออะไร ไม่มีคำตอบมาแบบแอบสแตกเลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์แม่งมีแต่คนงงกว่าจะคมกูงงตั้งนานที่พี่พูดก็มีเหตุผลแต่พี่พูดอะไรนะครับไม่มีใครเข้าใจแม่งเลย ปัดขวาเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์โอ้โหทุกคนครับ ตั้งแต่รูปโปรไฟล์ยันคลิปแรกที่เขาลงมัวหมดทุกรูป เฮ้ยแบบอะไรวะ มึงจะมีภาพที่ชัดๆหน่อยเลยไม่ได้หรือยังไงยืมโทรศัพท์เพื่อนมาใช้ก็ได้อะนึกออกปะ ทีนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจแต่คนดูเขาหลักแสนหลักล้านเลยนะ เอาไงดีวะ ยังศึกษาไม่มากพอเพิ่งคลิปแรกปัดออกมาเลื่อนไปคนหนึ่ง ไปเจอพี่คนหนึ่งผมยาวๆหนวดยาวๆถอดเสื้อสักเต็มตัวสัก TikTok ด้วย ใส่กางเกงเวอร์ซาเช่ อ่านชื่อ user ซูเปอร์ด็อกโย แล้ว การทักทายเขาก็จะค่อนข้างใช้ energy นิดหนึ่ง โย่สสวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok ของหมอสุนินทุกคนอ๋อเป็นหมอเป็นหมอถือขวดแชมเปญโย่สวัสดีวันนี้วันนี้หมอหมอสุนินนัดดีดีใจมากเลยที่ที่ได้มาวันนี้ได้มาปาร์ตี้กับคนในครอบครัวหวังไว้อย่างยิ่งว่าเพื่อนๆที่ติดตามหมอสุนินทั้งหนึ่งล้านสี่แสนคนจะมาปาร์ตี้ด้วยที่บ้าน What เมื่อคนหนึ่งล้านสี่แสนคนมาที่บ้าน ราชมังสิบราชมังยังไม่พอเลยนึกออกปะ เอามาทำไมเสร็จปุ๊บพูดเสร็จปุ๊บแล้วเราจะมาเทแชมเปญเทแชมเปญดูโย่ จบคลิป คนดูเป็นแสน ดูอะไรกันทำไมไปเทแชมเปญทำไมขวดเป็นหมื่นแพง กวดน้ำไหมกวดน้ำเผื่อวันหนึ่งไปกวดน้ำพระสวดยะถาวารีเฮ้ยลึกซึ้งในพระธรรมไปบวชสักสิบยี่สิบปีสึกออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลย นึกออกไหมเข้าวงการบันเทิงเลยสึกมาวันแรกคุณไปออกรายการแฉกับพี่มดดำเลยแล้วว่ายังไงนะว่ายังไงนึกออกปะ อะไรอย่างนี้ ก็ยังก็ยังไม่เข้าใจ TikTok ยังศึกษาไม่มากพอเปิดไปคนทีนี้ยาวเลยเป็นไลฟ์สดผมเปิดไปนี่เขากำลังเพิ่งเพิ่งเริ่มไลฟ์เลยมีกระดานอันใหญ่ๆอันหนึ่ง ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีก มีแต่ตัวหนังสือที่เขียนและอ่านไม่ออก ตัวใหญ่ๆ พี่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งตัวใหญ่ๆใส่เสื้อสีดำสกรีนข้างหน้าคอรสอ แล้วแบบพอเข้าไปเขาไม่ได้อ่านว่าคอรสอเว้ย คอรสอน ไม่เรียกเพื่อนๆด้วยเรียกเพื่อนเจื้อน อ่ะเพื่อนเจื้อนทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคอรสอนคอรสอนคืออะไรคอรสอนคืออะไรคอมเมนต์มาคอรสอนคือคนเรือสวยคนเรือสวยก็ใช่คนเรือสวยก็ใช่ความรู้สึกความรู้สึกก็ใช่แต่ความรู้สึกเป็นภาษาขันมาเขียนภาษาแต่เขียนไม่เป็นภาษานะ เขียนไม่เป็นภาษาเลย เสร็จปุ๊บ โอ้เขาก็พูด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 สักพักเขาบอกว่าแต่ผมเนี่ยเวลาผมพูดคำว่าคอรสอนเนี่ยผมนึกถึงความเผ็ดร้อนความแบบร้อนแรงเพราะฉะนั้นคอรสอเท่ากับแจ่วฮ้อน What คอรสอเท่ากับแจ่วฮ้อนไอ้เหี้ยมึงเอาแต่ใจตัวเองอะทำไมอะถ้าเกิดกูพูดว่าคอรสอนแล้วกูนึกนึกนึกถึงหนึ่งอะไรที่แบบเย็นๆหวานแสบคอเฉาก๊วยชากังลาวได้ไหมอะ ทำไมทำไมต้องเป็นแจ่วฮ้อนอะมึงเอาแต่ใจอะพี่มึงเอาแต่ใจมากเลยผมก็แบบนั่งนั่งทบทวนกับตัวเองไอ้เหี้ยแบบแล้วคนดูเป็นหมื่นเลยนะทำไมวะทำไมคนมาดูอะไรกันวะจังหวะแบบกำลังคิดอยู่ไอ้เหี้ยแล้วคนประเภทไหนแม่งต้องดูตั้งต้นจนจบนั่งไปนั่งมาอ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับอ้าวไอ้เหี้ยกูดูจนจบ กูเป็นคนประเภทไหนวะ แล้วทีนี้ผมก็เลยหรือว่ากูเป็นคนประเภทเดียวกับเขา ลองทำคลิป TikTok ดูไหม คลิปแรกเออไม่ใช่คลิปแรกผมเคยลงคลิปเล่นๆไว้หลายรอบแล้วแต่วันนั้นจริงจังมากอยากจะเป็นดาว TikTok ตั้งโทรศัพท์เลยกลางโต๊ะกินข้าวเอาเก้าอี้มานั่งตัวหนึ่ง ข้างหลังเป็นม่านอย่างนี้เลย ตั้งปุ๊บ record อยากเป็นตลกเป็น feel แบบตลกเลย ทำอะไรดีวะเฮ้ย เราทำเสียงพี่แดกกับพี่ตูนได้นี่หว่า มุกที่เราชอบ ชอบเล่นมุกพระ เอาพี่แดกมาเล่นมุกพระกับพี่ตูน ตัดต่อแบบใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์ด้วย ตั้งใจทำมากคลิปมันประมาณนี้ฮะ เออสสวัสดีครับผมพี่แดกครับ ได้ได้ข่าวว่าชอบชอบเล่นพระใช่ไหมครับผมเล่นเก้าอี้ เล่นคนเดียวเลยวันนั้นเล่นคนเดียวนะอ๋อใช่แล้วครับตูน เลื่อนเก้าอี้กลับมา เออเออเป็นเป็นยังไงบ้างครับพอพอจะเล่าพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ เลื่อนเก้าอี้กลับมา ก็เมื่อวานเพิ่งเล่นไปองค์หนึ่งครับมายืนเยี่ยวหน้าบ้านตัวสะบัดคว่ำไปเลย พี่ตูนกลับมา เออคนคนละพระกันครับผมพี่แดก อ๋อเหรอครับ พี่ตูนกลับมาอีกผมผมผมหมายถึงพระที่ห้อยคอครับผม อ๋อก็มีอยู่บ้างครับก็พูดแล้วเจ้าว่าคุย คุยคุยคุยสักหน่อยเถอะครับผมพี่แดกกลับมาอีก เออเนี่ยเนี่ยครับอย่างองค์เนี่ยครับเออเพื่อนผมห้อยไว้ไปเที่ยวทางเรือกับเพื่อนไปกันห้าสิบกว่าคนเรือล่มตายเรียบเลย เพื่อนพี่รอดใช่ไหมครับอ๋อจมคนแรกเลยครับหนักพระ แล้วผมก็กลับมาเป็นที่ตูนอีกรอบนึง ต้องช็อต แล้วไปตัดคลิปใส่ตัด sound effect ใส่เรียบร้อยเลยลงคลิปไปพึ่งสามวันเข้ามาดูยอดวิวเจ็ดสิบเจ็ด กูเหนื่อยเลื่อนเก้าอี้ตั้งนานนะได้แค่ได้แค่เนี้ย มันแบบเฮ้ยอะไรวะ แล้วหลังจากนั้นอะ TikTok ผมอะไม่มีอะไรเกี่ยวกับสเก็ตเลยนะเนี่ยมาเนี่ย yo สวัสดีครับ yo คอเราสอนคือแจ่วฮอตวนอยู่เงี้ยวนอยู่เงี้ย ผมก็เลยมานั่งคิดดู เฮ้ย กูขายสเก็ตทิ้งแล้วกัน แล้วสเก็ตผมขายทิ้งไปเรียบร้อยนะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะสาบานให้ตายต่อหน้าไฟเลย เสร็จปุ๊บผมมานั่งคิดดูว่า แล้วแล้วถ้าเราอะ ไม่ได้มีพรสวรรค์ในการเป็นดาว TikTok อะ มันควรมีสักกี่คนที่แบบควรจะมีช่องเป็นของตัวเองจริงๆจังๆอะ นึกได้สองคน เป็นระดับอาจารย์ เรียกว่าขั้นอ๋องเลย คนแรก อาจารย์แดงกีตาร์ ผมรู้จักอาจารย์แดงครั้งแรกจากคลิปสอนกีตาร์ของแก แกเดินขึ้นมาเลยไอ้พวกที่อ่ะ และนึกสภาพอาจารย์แดงนะผมยาวๆใส่เสื้อแบบลายสก๊อตสีแดงกางเกงขาเดฟรองเท้าหนัง feel คาวบอยนักมือกีตาร์แปดสิบไอ้พวกเหี้ย การเล่นกีตาร์เร็วไม่ได้แปลว่าเล่นเก่ง พวกหยิบกีตาร์ขึ้นมาสบายปึ๊กเสียบสายแจ็คปักกดสวิตช์ปึ๊ก อาจารย์มึงเล่นเร็ว มึงเล่นเร็วกว่าใครเลยมึงไม่มีสิทธิ์มาสอนคนอื่นว่าเล่นเร็วไม่ได้แปลว่าเล่นเก่งเพราะมึงเล่นเร็วที่สุดเลย แล้วผมก็เลิกดูหมดศรัทธากับผู้ชายคนนี้มาก ผ่านไปหลายปีแกมาในเวอร์ชั่นใหม่ สอนธรรมะ เรานึกว่าแกจะเป็นคนที่สงบขึ้น เปิดคลิปมา title คลิปเรียบร้อยปุ๊บแกนั่ง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อะไรกูเห็นมึงตั้งนานแล้วมึงนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วกูเห็นมึงตั้งแต่แรกเลยเปิดคลิปมาก็เป็นมึงเลยอาจารย์ จ้าเอ๋ใครอ่ะเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บมาสวัสดีท่านผู้เจริญทั้งหลายอ้าวกูเปิดดูคลิปมึงจ้าเอ๋กูเป็นผู้เจริญแล้ว วันนี้วันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาในหัวข้อ ธรรมะแท้ไม่มีคำว่าปลอบโยน เป็นไงผมเท่ไหม อะไร ทำอะไรนึกออกไหมนึกออกไหมแกทำอะไร ผมก็ดูดูดูตั้งใจสักพักก็เดินลงมา นี่แหวนอวดแหวนไม่โออวดไม่ใช่อาจารย์แดง สักพักเดินไปหากีตาร์ตัวนี้ Gibson นี่ Ibanez นี่ Fender หมดไปหลายแสนละหมดจะหมดตัวเพราะกีตาร์พวกนี้สักพักก็เดินมานั่ง ซูมหน่อยซูมหน่อยรองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ มาจากญี่ปุ่น เป็นเหมือนรายการอวดของ นึกว่าดูตีท้ายครัวอยู่เปิดเข้าบ้านไปอาจารย์แดงคะที่บ้านมีอะไรบ้างไหนลองพาไปแนะนำหน่อยอีกนิดนึงจะไปอวดสบู่ล้างตูดแล้วนะ เราก็นั่งดูนั่งดู ไม่ไหวละธรรมะไม่มาสักทีกอปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊ก ปึ๊กอ้าวไอ้เหี้ยจบ ธรรมะไม่มาเลย แต่กูมาทำไม มาดูทำไม งงมากแล้วคนที่มีความ contrast อะไรแบบนี้ควรไปอยู่ใน TikTok เพราะขนาดทุกวันนี้แกไม่มี TikTok คนยังแชร์คลิปแกเป็นพันเลยถูกไหม พอมีหยินก็ต้องมีหยาง มีอาจารย์แดงต้องมีอาจารย์ไม้ล่ม ธรรมชาติอโศก คืออาจารย์ไม้ล่มเนี่ยแกจะเป็นสายสมถะเลยอยู่ป่าผมเหลือไม่เยอะละแล้วก็มีหนวดนิดนึง แกเป็นคนพูดน้อยแกพูดไม่กี่คำน้องยามเพียงไม่ได้ได้ อุปกรณ์คู่ใจกีตาร์ตัวหนึ่งหยวกกล้วยแล้วก็เข่าควาย ดูแกเล่นกีตาร์เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก เพราะบนโลกนี้เพลงนี้เพราะที่สุด ย้อนแย้งย้อนแย้งตั้งแต่เริ่มเลยนึกออกไหมเสร็จปุ๊บ เราก็มานั่งนึกว่าทำไมแกถึงเอาเพลงนี้มาร้องแกก็เลยพูดว่าเพลงเนี้ย แม่แกร้องให้ฟังตอนแกเด็กๆเราก็เลยมาคิดว่าอ่าถ้างั้นอาจารย์ไม่แปลกละแม่อาจารย์แปลก นึกออกไหมนึกออกไหมว่าแบบเด็กหนึ่งคนที่มันจะโตมาได้มันต้องมาเจอ นอนนะลูก เอาอยู่กวนตีหัวป๊อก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  ไอ้เหี้ย ไม่แปลกใจหรอกโตมาเป็นแบบนี้นึกออกไหม แล้วแบบผมคิดคอนเทนต์ให้อาจารย์ไม้ล่มเรียบร้อยแล้ว ถ้าแกทำ TikTok นะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเล่นเพลงพี่ไม่ได้ดักเจ้า ทุกวันวันละคลิปสองคลิปเอาไว้ลง TikTok นะและร้องท่อนเดียวพอ ให้เหมือนกันอะ สักพักดังพอดังเสร็จเข้า เอ็น เอฟ ที ขายได้เป็นพันล้าน เพราะว่าแบบยากมากที่แกจะเล่นให้เหมือนเดิมได้ทุกเพลงนึกออกปะ ขอแค่เหมือนเดิมทุกวันน่ะ แกเป็นเศรษฐีรวยกว่าบิลเกตรวยกว่าแบบเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกณตอนนี้ครับ เนี่ยพอผมเข้าใจถ่องแท้แล้วว่าเอ้ยเราอาจจะเป็น TikToker ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็หาคนที่จะมาเป็น TikToker ได้ ผมก็โอเคถือว่า complete ในการใช้ TikTok แล้วถือว่าผมศึกษากับมันได้เต็มที่แล้ว แต่ก่อนผมจะไปวันนี้ผมก็มีคำพูดคมๆอยากมาฝากทุกคนฮะ ใครมีโทรศัพท์ยกขึ้นมานะฮะ ยกขึ้นมาเตรียมถ่ายนะฮะของดีมากฮะ ต้นกล้วยยังมีหัวปีแต่เธอคนดีไม่มีหัวใจ ต้นกล้วยนั้นยังออกใบแต่เมื่อไหร่พวกเฮียนี่จะออกไปสักทีขอบคุณครับ
เทสครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ